สวัสดีครับ อันนี้ก็เช้าๆทำรีวิวทุกวันนะฮะก็ <laughs> ตามสัญญาจริงก็ว่าจะไม่ทันเพราะ หลายอย่างเนาะอันนี้เราแนะนำเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเป็นเพลงที่เราเริ่มต้นจากร้านพะเยามิวสิคคือ จากกีตาร์ผลิตกีตาร์แบรนด์TEEนี่จะเป็นตัวแรกของเราเป็นไม้พยูงเป็นไม้ชิ้นเดียวนะฮะสวยงามมากลองดูได้นะฮะ นะครับตัวนี้น่าสะสมคอก็เป็นไม้อาจจะเป็นไม้แอดเนาะแต่ fingerboard เป็นไม้พยูงแล้วก็ลูกบิดเราเป็นแบบสีรุ้งสวยงามล็อกสายด้วยนะฮะนะครับแล้วเราใส่ tag humbucking อย่างดีเลยนะฮะ เป็นของ Simmons Duncan แล้วก็วงจรอย่างดีนี่ตัดคอยได้เลยฮะเนี่ย นะครับเสียงดีมากนะฮะลองฟังแล้วทุกอย่างนี่คุณภาพเลยตัวนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดในร้านราคาสูงที่สุดราคาอยู่ที่ 20,000 บาทครับแล้วก็แถมมีโปรโมชั่นแถมกระเป๋าอย่างหนานะฮะแล้วก็สายสะพาย สายแจ็คแล้วก็ชุดสายไฟฟ้าแล้วก็ pick และที่เสียบ pick แล้วแจกแจ็คและสายฟรีนี่เสียงสุดยอดเอาไปเล่นได้เลยครับไม่ต้องห่วงฮะที่เราแจกฟรีไม่ใช่อะไรเราคืนกำไรให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าเราจะเอาของไม่ดีแถมให้แล้วก็เราก็มีเก็บปลายทางเนาะส่งฟรีเนาะเพียงแต่ว่ามัดจำแค่500 บาทนะที่เหลือก็ไปเก็บเราจัดส่งแพ็คอย่างดีนะฮะไม่ต้องกลัวนะได้ของรับคุณภาพแน่นอนไม่มีตกแต่เสียหายหรืออะไรแล้วก็ได้สินค้าแน่นอนไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนหายห่วงได้นะครับไงก็ฝากด้วยนะครับเพลงนี้เราเป็นเพลงของเราจริงๆนะฮะก็คือแต่งทำเมื่อคืนเนาะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องราวเนาะเป็นกีตาร์แบรนด์TEEชื่อกีตาร์แบรนด์TEEนะฮะฟัง sound เสียงนะฮะ สุดยอดครับผม เป็นแนวเพลงนะครับประมาณนี้ เริ่มต้นเรื่องราว จากเราพะเยามิวสิค ทำกีตาร์แบรนด์TEEฝีมือคนไทยไม่แพ้ใคร ตัวแรกไม้พยุงเสียงดังกังวานจับใจ อาจจะมีเพี้ยนๆหน่อยนะ แต่ในเพลงไม่เพี้ยนเพื่อนๆเอาพี่ๆเอาไปเล่นได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะเพลงก็น่าเล่นทุกเพลงนะก็อยู่ที่ชอบเพลงก็เลือกเอานะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับเพียงราคา 20,000 บาทฮะตัวนี้จะแพงสุดในร้านเป็นไม้พยุงถ้าท่านใดชอบสะสมไม้มงคลนะฮะ นะครับเอาไว้ แล้วเก็บไว้สะสมเดี๋ยวเล่นออกงานได้ไม่อายใครรับประกันคุณภาพจริงๆฮะเราไม่ได้โกหกนะฮะคุณภาพเยี่ยมนะฮะก็เอาไปพิจารณาดูแล้วถ้าสนใจสั่งซื้อเราจัดส่งทันทีนะครับผมก็ฝากได้เลยเราจากร้านพะเยามิวสิคเราจะผลิตกีตาร์ ให้มีคุณภาพนะครับจากแบรนด์TEEนะ TEE ชื่อ TEE ชื่อตัวเองนะครับผมไม่ใช่อะไร <laughs> ก็ได้จำง่ายนะครับก็ไม่อายใครนะครับผมก็ไงก็ช่วยกันอุดหนุนครับถ้าอุดหนุนกันเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะผลิตรุ่นที่สุดยอดออกมานะในราคาที่ไม่แพงครับโอเคด้วยช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกับคลิปใหม่ๆจากร้านพะเยามิวสิคจาก เพลงของกีตาร์แบรนด์TEEนะครับสวัสดีครับ